ต้องเตผู้กำกับสัปเหร่อพูดไว้แบบนี้ปมเคยถูกน็อตวรฤทธิ์เหยียดต้องเตธิติศรีนวลครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องดังอย่างสัปเหร่อนะครับออกมาพูดแบบนี้ปมเคยถูกน็อตวรฤทธิ์นั้นเหยียดกลางรายการเรื่องของการแต่งตัวเมื่อหกปีที่แล้วหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะครับเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนักรวมไปถึงกวาดรายได้เป็นจำนวนเงินกว่าสามร้อยกว่าล้านบาทภายในไม่กี่วันครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาชาวเน็ตแห่ชื่นชมความเก่งกล้าสามารถของผู้กำกับคนนี้อย่างต้องเตธิติศรีนวลกันเป็นอย่างมากทำให้ชาวเน็ตนะครับต่างอยากรู้จักตัวตนชีวิตของเจ้าตัวมากยิ่งขึ้นจึงได้พากันย้อนคลิปครับโดยคลิปดังกล่าวเจ้าตัวได้ไปออกรายการแฉเมื่อหกปีที่แล้วและมาในลุคเสื้อยืดกางเกงยีนขาดคีบรองเท้าแตะเดินเข้าสตูดิโอจนยามนั้นบอกว่าน้องรออยู่ข้างล่างดีกว่าไหมมาผิดตึกหรือเปล่าแต่งานนี้ครับด้านชาวเน็ตหลายคนนั้นต่างก็โฟกัสพิธีกรหลังพูดเชิงเหยียดพิธีกรรายการที่ว่านั้นครับก็คือหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ซึ่งในบางช่วงบางตอนของน็อตนั้นครับก็ได้พูดว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณเนี่ยคุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราเหรอทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้จึงทำให้กลายเป็นกระแสดราม่าเกิดขึ้นสนั่นโลกโซเชียลทันที
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแต่งตัวอะไรของคุณคุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราเลยทำไมแต่งตัวให้มัน
เออ นี่คือ
ขาดขนาดนี้ฮะ
เสื้อผ้าดีๆมีใส่เขาไหม
ไม่มีครับ
มีแต่อย่างนี้
อันนี้คือกางเกงนี่คือดีสุดแล้วครับ
ล่าสุดนั้นต้องเตก็ได้เปิดใจผ่านสื่อหนึ่งบอกว่าดราม่าที่เกิดขึ้นนั้นก็พอเห็นอยู่บ้างครับรายการที่ไปถ่ายมันก็นานแล้วห้าปีได้แล้วผมไปรายการก็แต่งตัวประมาณนี้หนักกว่านี้ก็ด้วยครับผมไม่อยากให้มีการกระแสดราม่าสักครั้งอาจจะเป็นเพราะเราแต่งตัวแบบนี้ด้วยมันเป็น character ด้วยเวลาไปงานไปออกรายการเราก็อาจจะไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดีเราแค่เป็นตัวเราเราอาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำผมอาจจะสมควรโดนด่าด้วยซ้ำผมไม่ได้ซีเรียสเลยตอนนั้นไม่ทราบว่าแกพูดอะไรไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดของใครเลยครับรถทัวร์อย่าไปลงพี่เขานะอย่าไปด่าพี่เขาเลยครับผมอาจจะผิดด้วยที่แต่งตัวแบบนั้นมันก็เลยไม่มีอะไรแต่แค่ว่าเราเป็นตัวเองไปออกรายการและรายการนั้นก็จบไปนานแล้วครับผมไม่ได้โกรธพี่เขาเลยครับไม่รู้ว่าจะต้องโกรธพี่เขาเรื่องอะไรยินดีร่วมงานได้ครับได้กับทุกคนเลยผมไม่ได้มีปัญหากับใครเลยครับบอกให้ผมโกรธก็ยังไม่รู้ว่าผมจะโกรธเรื่องอะไรคือมันไม่ได้มีผลกับผมเลย ต้องเตธิติศรีนวลกล่าวเปิดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแต่งตัวอะไรของคุณคุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราเลยทำไมแต่งตัวให้มัน
เออ นี่คือ
ขาดขนาดนี้ฮะ
เสื้อผ้าดีๆมีใส่เขาไหม
ไม่มีครับ
มีแต่อย่างนี้
อันนี้คือกางเกงนี่คือดีสุดแล้วครับ